ทางด้านสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ฝึกซ้อมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีนายแพทย์สุวิทย์โรจนศักดิ์โสธรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีผู้บัญชาการเหตุการณ์ฝึกซ้อมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมกิจกรรมฝึกซ้อมแผนระงับอัคคีภัยและตอบโต้สถานการณ์กรณีเกิดอัคคีภัยโดยมีการจำลองเหตุการณ์เกิดสถานการณ์ไฟไหม้บนอาคารสามสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีขณะที่มีการประชุมเจ้าหน้าที่สสจ.และภาคีเครือข่ายภาคเอกชนจำนวน สองร้อย คนณ ห้องประชุม สาม เกิดเหตุแผงควบคุมระบบไฟฟ้าในห้องควบคุมเครื่องเสียงระเบิดมีกลุ่มควันและเพลิงไหม้เกิดขึ้นไม่สามารถควบคุมเพลิงได้จึงมีการอพยพเจ้าหน้าที่ออกจากอาคารสำนักงาน ในการฝึกซ้อมแผนครั้งนี้มีหน่วยงานที่ร่วมฝึกซ้อมหลายหน่วยงานอาทิเทศบาลนครอุบลราชธานีตำรวจภูธรอุบลราชธานีสำนักงานปภ.จังหวัดปภ.เขต สิบสาม ชุดปฏิบัติการฉุกเฉิน เอ แอล เอส จากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีสำหรับการจัดฝึกซ้อมแผนดังกล่าวเพื่อให้บุคลากรในหน่วยงานมีความรู้และทักษะที่ถูกต้องในการอพยพออกจากจุดเกิดเหตุหากเกิดเหตุสถานการณ์ฉุกเฉินที่สำคัญบุคลากรจะต้องมีความพร้อมเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินในการป้องกันและระงับอัคคีภัยการอพยพหนีไฟการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องสร้างความปลอดภัยสูงสุดแก่บุคลากรทุกคน อย่างไรก็ตามในการซ้อมแผนในครั้งนี้มีการจำลองการลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้ติดอยู่บนอาคารสูงขณะเกิดเหตุเพื่อการให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีและรวดเร็วปลอดภัย
ครับวันนี้ก็เป็นการฝึกซ้อมสถานการณ์อัคคีภัยนะครับของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี เป็นการซักซ้อม ในเมื่อวานเนี่ยเรามีการ อบรมในเรื่องของการทักษะในเรื่องของการที่จะเผชิญวางแผนซักซ้อมเกี่ยวกับเรื่องของอัคคีภัยต่างๆและวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือนะครับ ในการซ้อมแผนการเกิดอัคคีภัยซึ่งสถานการณ์เกิดอัคคีภัยที่ตึก ตึกสามของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด มีผู้ที่ติดค้างอยู่ข้างบน ตอนแรกนี่สิบสองท่านนะครับ ปรากฏว่าพอเช็คแล้วตรวจสอบยอดแล้วเหลือสิบเอ็ดท่านก็พบว่าผู้มีผู้ที่ ติดค้างอยู่ข้างบนเนี่ย ได้รับการนำส่งโรงพยาบาลเป็นสีแดงสองท่านนะครับและมีขั้นหนึ่งที่มีหัวใจ หัวใจล้มเหลวไปได้กระตุ้น ซี พี อาร์ ไปแต่ว่าฟื้นคืนมาปกติได้รับนำส่งโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อีกสองท่านก็เป็นสีเหลืองและที่เหลือก็เป็นสีเขียวนะครับ เป็นชาย แปดคนแล้วก็เอ่อเป็นหญิงอีกหนึ่งคนนะครับแล้วก็ ที่ที่ที่นำส่งโรงพยาบาลก็เป็นการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับมีภาวะที่เกิดอัคคีภัยได้ทุกเมื่อก็จะให้เจ้าหน้าที่มีการวางแผนว่าจะต้องเคลื่อนย้ายอย่างไรรักษาตัวรอดอย่างไรนะครับมีการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือรวมทั้งการรักษาชีวิตอย่างไรบ้างนะครับก็เป็นการเตรียมความพร้อมซึ่งได้รับความร่วมมือจาก ศูนย์ปภนะครับ ทางเทศบาลนครอุบลราชธานี แล้วก็โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นะครับอบจในการที่สนับสนุนในการฝึกซ้อมในครั้งนี้ก็สำเร็จไปด้วยด้วยดีนะครับก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการฝึกอบรมในครั้งนี้นะครับ